ขายได้ไงรายการเรือนละพันเนี่ยถือว่าฟีเจอร์เยอะมากนะสมัยผมวัยรุ่นเนี่ยถ้าผมเห็นอย่างนี้มันคือสุดยอดมาก นี่แหละครับ Mibro นาฬิกาที่ผมว่าคุ้มค่าราคาไม่เกิน 2,000 นะฮะ มีใหม่มา 2 รุ่น Mibro Watch A2 นะครับ นี่เลยตัวนี้กับนี่เลยครับ Mibro Watch C3 ครับ 2 ตัวนี้นะฮะ มีสายมาให้ทั้งคู่ สายเท่ด้วย unbox เลยดีกว่านะครับปึ้งแรกมาเนี่ยฮะโอ้ยสายพรีเมียมใช้ได้ นี่ดูใกล้ๆ ตัวนาฬิกาเนี่ยโหเบามาก นี่เลยตัวนี้ นี่คือ Mibro Watch A2 นะครับ ใส่ให้ดูสำหรับผู้ชายเดี๋ยวเท่สุดเลย ราคาที่พันกว่าบาท เฮ้ยพูดจริงตัวนี้ใส่แล้วมันหล่อ นี่นะครับอีกตัวนะฮะ รุ่นนี้คือรุ่น C3 นะ Unboxing โอ้โหตกมาเลย โทษที แข็งแรงอยู่แล้วนะครับ นี่เลย ขอแกะก่อน ก็มีความพรีเมียมอยู่นะ เดี๋ยวไปลองใช้แล้วมารีวิวต่อ นี่นะครับหายไป 2 อาทิตย์นะสองรุ่นนี้นะฮะ ลองใช้เองไม่ใช่แค่นั้น ให้ทีมงาน 2 คนได้ลองใช้นะครับ คนหนึ่งที่ใส่สมาร์ทวอชอยู่แล้ว กับอีกคนหนึ่งที่ไม่ใส่สมาร์ทวอชเลย ผมเองนะฮะ เดี๋ยวให้ความรู้สึก 3 คนบวกๆกัน นี่คือ Mibro Watch C3 นะครับ นี่คือ Mibro Watch A2 นะครับสองรุ่นนี้เห็นไหมเป็นตัวที่ใหม่สุดนะฮะ และราคาเนี่ยพันนิดๆถามว่ามันโอเคไหมมันมีทั้งข้อดีนะครับ ข้อเสียก็มีเดี๋ยวเล่าให้ฟังวันนี้หมดเลยว่าน่าซื้อไหมตัดสินใจเองทีหลัง เนื่องจากทั้งคู่นะครับสเปคใกล้กันนะไปด้วยกันพร้อมๆกันเลยนะสองตัวไป dual core นะครับก็หน่วงน้อยลงกว่ารุ่นก่อน จอเนี่ยครับประมาณเกือบ 2 นิ้วนะฮะ สีดูเป็นไง ผมว่าสีโคตรฉูดฉาดเลยนะ refresh rate ก็ 60 Hz ทั้งคู่นะ คือ watch face ก็เปลี่ยนง่ายเห็นไหมกดค้างปุ๊บ watch face ก็เยอะมาก มี ring แบบ นี่แบบเหมือน Apple มากนะฮะอันนี้หน้าปัดเนี่ยนะครับ มีให้เลือกหลายแบบนะ ถ้าจำรูปตัวเองก็ต้องผ่านแอป Mibro สองตัวเนี้ยที่ผมชอบนะ คือรองรับ Bluetooth Calling ได้ สามารถรับสายหรือวางสายหรือจะปฏิเสธสายได้หมดนะครับ ผ่านนาฬิกาเลย ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันใครโทรมาแล้วเรารับไม่ได้ มันก็จะส่ง SMS ไปบอกเขาเลยนะครับ ว่าแบบโอเคยังรับสายไม่ได้อะไรแบบนี้ ตัวนี้มันทำได้ ที่ชอบคือราคาพันกว่าบาท มีสายนาฬิกาให้ 2 แบบ มีแบบสปอร์ตนะครับ แล้วก็จะมีแบบว่าเท่ๆ เป็นแบบยางแบบนี้มีพวกระบบออกกำลังกาย70 โหมด กันน้ำก็คือ 2 ATM นะฮะ มีตู้ ATM 2 อันนะฮะ ไม่ใช่เป็นมาตรฐานระบบกันน้ำเขา2 ATM นะครับ ประมาณ 20 เมตร ฟีเจอร์สำคัญคือพวกวัดหัวใจ แล้วก็อัปเกรดพวกการตรวจสุขภาพมาใหม่ ก็แม่นยำขึ้น รวดเร็วมากขึ้นนะฮะ แบตเนี่ย 350 มิลลิแอมป์เนี่ย แต่มันอึดเท่าไหร่รู้ไหมอยู่ได้ถึง 10 วัน พวก Apple Watch พวกนี้มันแบบวัน 2 วันเองนะครับ แต่นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วก็รับประกันด้วย 1 ปีอ่ะเรารู้สเปคไปแล้วใช่ไหมคราวนี้ใส่จริงเนี่ยเวลาผมใช้ดูเนี่ยชอบนะ แต่ยังมีบ้างที่บางครั้งเนี่ยเรียกมามันไม่มา ส่วนใหญ่ปัญหาที่เจอกับนาฬิกาเลเวลเนี่ยเป็นทุกค่ายนะ คือความแม่นยำที่เหมือนแบบว่าทำอะไร 10 ครั้งมันจะมีบางครั้งหนึ่งที่ยกบางครั้งมันไม่ขึ้นมาบ้าง Apple ไม่ใช่ไม่มีเปอร์เซ็นต์จะน้อยกว่า แบตอึดจริงไหมเรา test กันไปเป็น 2 อาทิตย์นะชาร์จไปกี่ครั้งกันบ้างฮะแต่ละคน
ชาร์จไปรอบเดียว
ใช้มา 2 อาทิตย์เนี่ยชาร์จไปรอบเดียว ก็ถือว่าอันนี้ก็สำหรับใครที่เบื่อการชาร์จบ่อยๆนะฮะสองตัวนี้มีฟีเจอร์ always on display นะครับ ความรู้สึกเหมือนใช้ Apple Watch มากเลยพวก interface มันมีความคล้ายกันเยอะเห็นไหมฮะ ก็มีความใช้ง่าย คือผมเคยบ่นว่าฟอนต์มันไม่สวยนะ มันสละรอย ตัวเนี้ยมีรอยนิดๆ แต่ดีกว่าเดิมเยอะ อันเก่านี่ก็บางทีภาษาไทยมั่วนะ ในภาษาไทยล้วนๆนะครับ มีภาษาไทยใช้ง่ายนะครับ คือที่ผมชอบ 2 ตัวนี้คือน้ำหนักเบา น้องป๊อปที่ใช้นาฬิกาสมาร์ทวอชมาก่อนของค่ายอื่นเนี่ยเขาบอกว่าหนักเหมือนกัน สายก็หนักอะไรก็หนักทั้ง 2 ตัวนี้คือเบามากสำหรับน้องแพรวใส่มาไม่ค่อยได้ใส่
ไม่เคยใส่เลย
ใส่แล้วติดเหรอ
ติดค่ะเพราะว่าตอนเราดูข้อความเนี่ยค่ะดูที่ข้อมือได้เลยค่ะไม่ต้องจับโทรศัพท์อย่างเงี้ยค่ะ
น้องแพรวเนี่ยใช้ iPhone 15 Pro Max นะ แต่ไม่ใส่นาฬิกา Smart Watch เลย ลองตัวนี้เข้าไปเขาบอกว่าเริ่มติดแล้ว ไลน์เด้ง Message มานะครับ IG Instagram มาหมดเลย แต่บางอันก็ดูไม่ได้ บางอันคือได้แค่รู้ว่ามันมาแต่ดูไม่ได้ อย่าง IG ก็ดูได้ข้อความนะครับ ดูรูปไม่ได้ ไลน์พวกนี้ก็ดูได้ว่าใครไลน์มา แต่ตอบไม่ได้นะครับ ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ 2 ตัวนี้เป็นบลูทูธ 5.3 นะเชื่อมต่อเป็นไงนะครับ น้องเขาบอกว่าตอนเชื่อมต่อครั้งแรกเนี่ยติดนิดนึงคืออาจต้อง reconnect นิดนึงแต่พอผ่านไปแล้วเนี่ยมันก็คือ connect ตลอดเวลานะครับพูดถึงข้อเสียบ้างนะรับได้โทรได้นะครับปฏิเสธสายได้ได้ใช้ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ค่อยได้ใช้
ใช่ค่ะไม่ค่อยได้ใช้
ฉันน้องคนนี้ได้ใช้บ่อยนะครับก็คือโทรหาแม่แม่โทรมาขับรถอยู่
ใช่ครับ
ใช่ไหมแม่โทรมาขับรถอยู่ก็คืออยู่ในรถปุ๊บคุยได้ก็สะดวกแต่ที่ผมเห็นเองเนี่ยที่ผมลองใช้เองเนี่ยคือเสียงมันเบาคือถ้า Mibro ฟังอยู่นะฮะเพิ่มเสียง speaker ให้ดังกว่านี้อีกผมรู้สึกว่าถ้ามันดังกว่านี้ได้ก็ดีผมให้ความสำคัญกับลำโพงดีมากมันมีอะไรฮะ
พอเพิ่มไปเยอะๆอย่างเงี้ยมันเสียงมันจะแตกนิดนึง
แตก พอปรับแรงสุดก็แตกนิดนึง
ทดสอบเสียงไมค์จากนาฬิกา Mibro Watch 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ได้ยินเสียงไมค์ชัดไหมคะ
ซึ่งตามราคาเนี่ยถือว่าทำได้ก็ถือว่าดีแล้วนะดังทำได้แล้วล่ะแต่แค่เขานั้นดังแต่ไม่แตกจะดีมากตัวนี้ Mibro พัฒนาได้นะครับให้คุณภาพลำโพงดีกว่านี้แจ้งเตือนเนี่ยอันนี้ที่เจอปัญหานะมันอาจจะไม่ snappy แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอาจจะมี delay นิดนึง delay แค่ไหนเล่าให้ฟังหน่อย
มีนิดนึงครับ
ที่น้องสองคนใช้กันเนี่ยมีไลน์มาเตือนทุกครั้งมาสมมติไลน์โทรศัพท์เด้งปุ๊บขึ้นเลยมา
ขึ้นนะคะมันจะสั่นเล็กๆอะ
อ๋อไลน์มาปุ๊บสั่นแต่บางทีก็จะเจอบ้างที่แบบมี delay บ้างอันนี้ก็เป็นปกตินะเพราะมันต้องต่อหลายอย่างอะมันต้องลิงก์กับโทรศัพท์อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เด้งเกือบทุกครั้งนะครับแต่ก็คือมี delay บ้างเล็กน้อยหรือไม่ delay เลยแล้ววัดหัวใจแล้วนะไหมว่าหัวใจเต้นเท่าไหร่
ออกกำลังกายเคยค่ะ
เอาไปออกกันดีไหม70อย่างนี่ดูออกอะไร
หนูออกเต้นแอโรบิกค่ะ
เต้นอาราบิกเหรอเอ้ย
แต่ว่าขึ้นน้อยมาก
น้องไม่หลอกบอกว่าไปเต้นอาราบิกมานะครับตัวนี้นาฬิกามันขึ้นน้อยมากหนูออกน้อยก็ขึ้นน้อยไงไม่ใช่นาฬิกาแล้วนี่คือหนูเต้นกัน ออกกำลังกายได้แล้วใช้เลยครับมีอะไรอีก
หนูมีวัดค่าการนอนของตัวเองค่ะว่า
หนูนอนเป็นไง
มันไม่ตกมีคืนหนึ่งที่แบบหนูไม่นอนเลยค่ะแต่ว่ามันนับค่าการนอนให้หนูอะ
ตอนไม่นอนทำอะไรจ๊ะ
หนูนอนเล่นโทรศัพท์ 4-5 ชั่วโมงค่ะ
วัดการนอนไม่เที่ยงเพราะหนูนอนเล่นโทรศัพท์อยู่มันก็เลยไม่รู้ว่าเราหลับยังไงใช่ไหมมันก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง smart device ทุกอย่างเนี่ยเราต้องใช้สักพักหนึ่งถึงจะรู้ว่าอ๋อไอตัวนี้มันต้องทำอย่างนี้ถึงจะ get บางอย่างมันไม่ใช่คนนะมันคือตัวช่วยนะครับโอเคครับนี่ละก็คือนาฬิกา2รุ่นที่ใหม่สุดของ Mibro Watch นะครับอันนี้คือรุ่น A2 นะครับอันนี้คือรุ่น C3 นะครับตัวนี้นะครับน่าจะเป็นตัวเหมาะกับผู้ชายนะตัวนี้แล้วเขามีส่วนลดให้อีก200ด้วยนะ 1,590 นะครับตัวนี้ประมาณ 1,390 ถือว่าฟีเจอร์เยอะมากนะคือถ้าเป็นแบบสมัยผมวัยรุ่นเนี่ยถ้าผมเห็นอย่างนี้มันคือสุดยอดมากนาฬิกา1,000 บาทที่จับเวลาได้จับหัวใจได้วัดการนอนได้นะฮะมี70กีฬามีเครื่องคิดเลขมีฟังเพลงได้ตั้งนาฬิกาปลุกอัดเสียงได้ดูไลน์ได้ดูเวลาทั่วโลกได้มี shutter button มาตั้งแบบกดปุ่มชัตเตอร์ได้มันคือแบบทำได้ไงวะที่มารีวิวกันเนี่ยมันไม่ใช่ที่สุดของที่สุดผมว่ามันเป็นตัวที่น่าลองเหมือนกันสำหรับใครที่มีงบ1,000 กว่าบาทไม่เกิน 2,000 บาท แล้วอยากจะลอง smart watch อยากลองเปลี่ยนค่ายหรืออยากลองอัปเดตตัวไหนอันนี้ก็คือใหม่สุดของ Mibro Watch นะครับมีรับประกัน1ปีผมว่าก็น่าสนนะน่าเล่นแถม2สายสาย2สายด้วยอะ
คุ้มจัด
ซื้อสายเปล่ามานี่ก็หลายร้อยนะขายได้ไงเท่านี้เอามีลิงก์ลองดูได้ครับเผื่อสนใจนะปะ